ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน trick นะครับ เทคนิค การเข้าสเกลนะครับ เพื่อใช้สำหรับในการปริ้นนะครับ เพื่อให้ได้ขนาด กระดาษได้ตามสัดส่วนหรือมาตราส่วนที่เราต้องการ โดยใช้เทคนิคโดยการปริ้น layout นะครับ วันนี้เรามีแปลนนะครับสำหรับในการเข้าสเกล โจทย์ของเราคือการเข้าสเกลในมาตราส่วน 1 ต่อ 2,000 นะครับ 1 ต่อ 2,000 โดยนะครับ เราจะมาปริ้นหน้า Layout กันนะครับ ในการแสดงผลของ AutoCAD Civil 3D หรือ AutoCAD ปกติเนี่ย จะสามารถแสดงผลออกอยู่ในหน้า 2 Windows ก็คือตัวที่เป็นโมเดลกับตัว Layout นะครับ โมเดลก็คือแพลนที่เราใช้ในการเขียน นะครับ ส่วนหน้า Layout เนี่ยก็เปรียบเสมือนหน้ากระดาษนะครับ ขั้นตอนนะครับเข้าเลยนะครับ ขั้นตอนก็คือ หากเราต้องการที่จะ ปริ้นนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้า Layout นะครับ แล้วทำการลบตัว Layout เดิมออกนะครับ แล้วทำการ Setting นะครับ ตัวกระดาษเพื่อทำการปริ้นแต่เราต้องดูรูปของเราก่อนนะครับ ว่าจะวางตัวแบบไหน ถ้าดังรูปที่เราเห็นเนี่ย ก็จะวางตัวในแนวตั้งนะครับ แสดงว่ากระดาษที่เราพิมพ์เนี่ย จะอยู่ในรูปแบบของแนวตั้งนะครับ เราทำการเซตแนวตั้งขนาด A3 นะครับ โอเค เราก็มาที่ตัว Plan Setup Manager นะครับ เราก็เข้าตัว Plan Setup Manager เข้ามาตัวที่เป็น Layout 1 ตอนนี้เรา Active Layout 1 เข้ามาที่ Modify ครับ Modify ตัวเนี้ย คือการเซตตัวขนาดตัว Layout นะครับ ว่าเราจะต้องการเซตขนาดกระดาษอย่างไรนะครับ แล้วก็มีการเซต Printer ไปที่ไหน สมมติผมอยากเซต Printer นะครับ เราอยากปริ้นเป็น PDF เราก็สามารถเลือก PDF ที่บรรจุไว้ในเครื่องอาจจะเป็นโปรแกรมนะครับ PDF ที่บรรจุไว้ในเครื่องที่ติดตั้งปลั๊กอินกับปรินเตอร์ของผมเนี่ยก็จะมี Foxit PDF Editor Printer หรือเราสามารถใช้ตัวที่มันติดตั้งไว้ในเครื่องก็คือตัว DWG to PDF ตัวนี้นะครับ ผมขอใช้ตัวติดเครื่องก็แล้วกัน นะครับ เราเลือก Printer ให้แปลงเป็น PDF ไฟล์ นะครับ แล้วก็ทำการเลือกขนาดกระดาษให้เป็น A3 เราเลือกขนาด เป็น A3 นะครับ เป็น ISO A3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวตั้ง ตัวนี้เซตเป็น maximum ไว้ก่อนนะครับ maximum ไว้ก่อน เลือกขนาดเป็น A3 ก่อนนะครับ เลือกตัวนี้เป็น Portrait นะครับ เราลองกดโอเคดู ลองกดโอเคดู เราก็จะได้ขนาดกระดาษ A3 เข้ามา แล้วจึงนะครับ ถ้าเราต้องการมีกรอบเราลองวาดกรอบดูก่อน กรอบทำการพลอตนะครับ มุมภาพเดี๋ยว ปัญหาที่เราจะพลอตเนี่ย บางทีมันมีการเหลื่อมของตัวกระดาษนะครับ ให้ทำการเซตตัวกระดาษให้ fix อยู่กับที่ก่อน นะครับเราพิมพ์ scale พิมพ์คำสั่ง C ก็คือคำสั่งวงกลมนะครับ เพื่อหาตำแหน่ง 00 ของหน้ากระดาษ พิมพ์ coordinates ครับ coordinate ของกระดาษ 00 นะครับ 00 ก็พิมพ์ 0 คอลัมน์ 0 0 คอมมา 0 ก็คือจะเป็นตัวหน้ากระดาษตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือตำแหน่ง 00 ของกระดาษ ขนาดกระดาษของกระดาษ A3 หัวตั้งก็จะเป็น นะครับ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเราลองดู ก็จะต้องเป็นจริงๆ มันต้องเป็น coordinate เนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวนี้เซตถูกไหม กลับมาที่ modify ใหม่ครับ มีการเซตตัวนี้เป็นมิลลิ กระดาษตัวนี้น่าจะมีความ แตกต่างกับเวอร์ชันที่ใช้อยู่ปัจจุบัน อาจจะเป็นเพราะไฟล์ CAD นะครับ อาจจะเป็นเพราะไฟล์ CAD น่าจะเป็นเพราะไฟล์ CAD ตัวนี้ นะครับ ไฟล์ CAD ตัวนี้ ผมขออนุญาตลอง เซตใหม่ นะครับ เซตใหม่เหมือนวิธีเดิม แต่ผมขอเอา layout จากตัวนี้มาเฉพาะตัวนี้เลยนะครับ เฉพาะตัวนี้มา แล้ว new file มา เพื่อจะให้เห็นง่ายๆนะครับ ผมไป place to original นะครับ ตำแหน่งเดิมเขาวางไว้ประมาณนี้ เซตตาม coordinate นะครับ ลองใหม่นะครับ เหมือนเดิม layout นะครับ ลบตัวนี้ออก ลบตัวนี้ออก เซตหน้ากระดาษครับ page setting manager modify นะครับ เลือกเป็น PDF นะครับ เลือกเป็น PDF ไฟล์ หา PDF ไฟล์ นะครับ เลือกเป็น A3 กระดาษ ISO ISO A3 นะครับ ISO A3 A3 อยู่นี่ อันนี้เป็นแนวนอน เราอยากได้แนวตั้ง นะครับ ISO A3 แนวตั้ง layout นะครับ เซตตัวนี้เป็น maximum เหมือนเดิม นะครับ แล้วกด โอเคก่อน ตัวนี้เราลืมกด portrait มันก็จะอยู่ในแนวนอน กลับมา edit เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็น portrait ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในแนวนอนนะครับ Coordinate เราจะสังเกตได้ว่าค่า coordinate ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีตัว coordinate ที่ไม่เท่ากัน ตัวเนี้ยสัดส่วนของตัวนี้เป็น1ต่อ1แต่ตัวนี้เป็น1ต่อพันนะครับ เรามาวาง เพราะว่าผมต้องการ plot coordinate ตามนี้ 00 ก่อนนะครับ C วาง 00 นะครับ C วางตำแหน่ง 00 พอดีแป้นพิมพ์มีปัญหานิดหน่อย โอเค พิมพ์ไม่ค่อยได้ 00 นะครับ นี่คือตำแหน่ง 00 ของมุมกรอบที่เราอยากจะ fix ไว้ มีมุมฝั่งนี้นะครับ ขนาดกระดาษมันต้องเป็น 270 กับ 397 นะครับ ถ้าเป็นกระดาษ A3 ตัวนี้ก็อ้างอิงจาก Standard นะครับ 270 270 270 ครับ 2เดี๋ยว ดูว่าใช่ไหม 297 ไม่ชัวร์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตดูในนี้เพื่อความชัวร์นิดหน่อย เดี๋ยวต้องเป็น 297 กับ 420 ครับ 297 กับ 420 297 กับ 420 ฝั่งนี้ 297 นะครับ 297 ครับ 420 ก็จะเป็นมุมกระดาษที่เราอยากให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เซตกรอบกระดาษครับ กรอบกระดาษที่เราจะ crop นะครับ ที่เราจะ crop เข้าไป ถ้าเราอยากได้กรอบนะครับ ถ้าเราอยากได้กรอบ เดี๋ยวค่อยทำกรอบ fix ตัวนี้ก่อน ถามว่าทำตรงนี้เพื่ออะไร บางทีเราพิมพ์ออกมาแล้วแบบมันจะเหลื่อมกันนะครับ เรามีปัญหาเราต้องมาเซตตัวนี้ก่อนนะครับ modify แล้วเลือกตัวนี้เป็น Windows ครับ Windows ครับ แล้วก็จับ เราอยากให้มันพอตตรงนี้ เราก็จับตรงนี้นะครับ ตามขนาดกระดาษ แล้วก็ center to plot ครับ apply โอเค เราจะเห็นได้ว่าตัวขอบกระดาษมันจะชิดกับตัวหน้า layout แล้วนะครับ ถ้าเราอยากใส่กรอบ สมมุติเราอยากใส่กรอบ ให้มีการ offset ที่ 10 เซนเราอยาก offset ตัวนี้ 10 เซนเราก็ offset ตัวนี้เป็น มันก็จะได้เป็นขนาดของกรอบ นะครับ กรอบที่เราต้องการใส่ ของหน้ากระดาษ ทีนี้เราจะเอาตัวโมเดลตัวนี้ครับ มาใส่ ในหน้าตัว layout ทำอย่างไรนะครับ ให้ได้ scale ให้เราเข้ามาที่ rectangular ครับ rectangular ตัวนี้นะครับ rectangular ตัวนี้ แล้วก็มาเซต นะครับ สิ่งไหนตัวไหนที่เราอยากให้เป็นในการโชว์ภายในขอบเขตตัวไหนเราอยากให้มันโชว์ภายในขอบเขตตัวกรอบด้านใน เราก็เซตให้อยู่ในกรอบด้านในนะครับ มันก็จะ insert ตัว map เข้ามานะครับ map เข้ามาแต่ขนาด scale ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันพลอตมาแล้วแต่ scale ไม่ได้ เราอยากได้ตัวไหนครับ เราขยับตัวนี้ สังเกตนะครับ สังเกตตัวด้านล่าง ตัวนี้คือ paper ก็คือเป็นกระดาษ นะครับ เป็นกระดาษ แต่เราต้องเซตเป็นโมเดลครับ เพื่อให้มันแสดงผลตามสิ่งที่เราต้องการ อยากเซตให้มันอยู่ขนาดเท่าไหร่ นะครับ ขนาดเท่าไหร่ ให้เราเซตตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวการเข้าสเกล นะครับ เราสามารถ custom ถ้าสมมุติเราอยากได้สเกลที่ไม่มีอยู่ในนี้ เราสามารถกด custom แล้วก็เพิ่มสเกลที่เราต้องการได้ แต่ในที่นี้โจทย์ของเราคือ 2,000 เราเซตเป็น 2,000 ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดกระดาษ A3 ที่อยู่ใน 2,000 ก็จะเป็นขนาด A3 แล้วนะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการวางในการจัด layout นะครับ เราก็ทำการจัดวาง layout ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษ A3 นะครับ A3 ที่เรา copy มา มีตัวไหนทับไปบ้าง โอเค ครบละ ดู layout นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น A3 รายละเอียดก็จะประมาณนี้ ถ้าต้องการเข้าสเกล 1 ต่อ 2,000 นะครับ 1 ต่อ 2,000 1 ต่อ 2,000 ตัวนี้ก็จะเป็นรูปขนาดแบบนี้ แต่เราจะพบว่าตัวนี้มันไม่ balance ในการวางเนี่ย อาจจะต้องไปจัดวางตัว layout ใหม่เพื่อที่จะให้มันอยู่แบบกระจายเต็มพื้นที่นะครับ แล้วเราลอง print PDF ดูว่าตามขนาด1ต่อ 2,000 นะครับเราลอง print PDF ดูนะครับ เราก็จะทำการ print ตัวนี้ครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกที่เก็บไฟล์ ผมขอเซฟไว้หน้า desktop นะครับ แล้วกดเซฟดูนะครับ มันก็จะปริ้นออกมาเป็น PDF ไฟล์นะครับ PDF ไฟล์ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ น่าจะอยู่พอดีผมมี 2 จอนะครับ ของผมมี 2 จอ ผมขอเปิดโฟลเดอร์แป๊บหนึ่ง โฟลเดอร์ที่เป็น desktop เนาะ desktop นะครับ มันน่าจะชื่อวัดควรการยงยึด list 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 เนี่ยครับ drawing 1 layout นะครับ มันก็จะตามชื่อตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น map ที่มีขนาด 1 ต่อ 2,000 แต่ตัวนี้มันจะมี glyph อยู่ด้านบนนะครับ เราอาจจะต้องไปเซตตัวขอบด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวระยะ offset เพื่อไม่ให้มันมีการกินขอบนะครับ ในขนาดกระดาษ มันจะมีการ glyph นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ glyph ตัวนี้มันจะมีตัวนี้คือตำแหน่งเส้นประ ก็คือตำแหน่งที่หน้ากระดาษเดิมที่มันอยู่นะครับ แต่วิธีการเข้าสเกลนะครับเราก็จะสามารถเข้าสเกลตัวนี้ได้นะครับขอจบนะครับการนำเสนอประมาณนี้นะครับ